สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าเจ้ามาเนาะท่าเรือ เนาะสัตหีบเนาะอันนี้มาเบิ่ง กัน เออ นี่นะมีท่าเรือสัตหีบเพิ่นกำลังเตรียมเฮ็ดบ่อนส่งน้ำมูกน้ำมันเนาะ เนาะนี่เฮ็ดน้ำมูกน้ำมันส่ง นี่แหละท่อส่งน้ำมันต่างๆที่ว่าเอาน้ำมันมาแล้วก็มาลงนี่เอาแก๊สเอาหยังมาหยังก็อยู่นี่ละเบิดนะท่านผู้ชม นี่นะ เบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็สิพา ท่านผู้ชมมาเบิ่ง บรรยากาศนี่นะ เด้อบรรยากาศ นี่บ่ลงวะ ไป ไปท่านผู้ชม บรรยากาศ ถือว่าเป็นหอพิพิธภัณฑ์เด้อ หอพิพิธภัณฑ์ หอเขาเอิ้นหยัง หอพิพิธภัณฑ์ ต่างๆสามารถชมได้ เห็นบ่ หอพิพิธภัณฑ์ต่างๆชมได้ชมได้ ชม เพิ่นปิดห้านเบิดแล้วมัน เนาะอันนี้แม่น เนาะปืน ปืนใหญ่ยิง อากาศยานเด้อท่านผู้ชม ปืนใหญ่ยิงอากาศยานนี่นะ ยิงอากาศยาน เนาะ อันนี้จะเป็นเหือใหญ่เหือใหญ่ ท่านผู้ชม เบิ่งเหือใหญ่นำกันเด้อ อืม ทางออกทางเข้าที่ไหน นี่เบิ่งเหือใหญ่นี่นะ สวยงามสวยงามท่านผู้ชม เหือใหญ่สวยงามสวยงาม เหือจักรี นา ลือนาลือเบศนะผู้ชมเนาะ เหือใหญ่สวยงามสวยงาม เห็นบ่สวยงามสวยงามท่านผู้ชม เหือใหญ่สวยงามสวยงามนี่ล่ะ สวยงามเด้อเหือใหญ่เด้อท่านผู้ชม สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามเบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม เบิ่งไป เบิ่งไป ท่านผู้ชม เนาะพระ เบิ่งพระอ่าน ศาลพลตำรวจเอกพระเจ้า วรวงศ์เธอพระองค์ เจ้า พาเกียรติวงศ์ กลุ่มทั้งหลวงสุมพร เขตอุดมศักดิ์เนาะถ้าข้าพเจ้าเว้าอ่านผิด บ่ถูกต้องขอโทษขออภัยเด้อข้าพเจ้าอ่านภาษาไทยบ่แข็งแรงณหาดนางลำ ท่าเรือจุกสเมธการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือ สัตหีบได้เริ่มทำการสร้างเมื่อ อันสิบเจ็ดทศสี่สี่กระทำพิธีเปิดเมื่อ สิบหกพศ สี่สิบห้า เนาะ รวมเวลาที่เปิด ให้ประชาชนได้สักการะเป็นเวลาสิบสี่ปีสภาพของศาล ได้ทรุดโทรมไปตามระยะเวลา เนาะกทศ ททสสจึงมีความประสงค์ที่จะทำงานทำการบูรณะและปรับสภาพทัศนะจึงขอเชิญชวนประชาชนมีจิต ศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ตู้บริจาคกทสส ข้าพเจ้าโดยตั้งมนุษย์สัพโจ ตู้บริจาค สม นี่ จากเด้อบริจาคเด้อ บริจาคเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เป็น เหือใหญ่เหือใหญ่ อ่าคลิปนี้ข้าพเจ้าก็สิ เอาสั้นๆเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าแบตจะเบิดแล้วแบตเตอรี่อ่อนหลายแล้ว นี่นะแบตเตอรี่ตามอะไรนี่แน่เบิ่งเบิ่ง นี่ไป จักรีนฤเบศรนะ นี่ โชคดีโชคดีเด้อ